สวัสดีครับ ผมช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมี MacBook Air เอ หนึ่งสี่หกห้า นะครับผม มาในอาการเครื่องช้านะครับ แบบบูตเข้านี่คือเป็นนาทีเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็พัดลมเนี่ยตั้งเสียงดังตั้งแต่ตอนเปิดเครื่องเลยนะครับผม อ่า ทีเนี้ยผมก็เลยได้ทำการแก้นะครับ อาการก่อนมาก็ประมาณนี้ แล้วทีเนี้ยผมได้ทำการแก้โดยการเปลี่ยน เอส เอ็ม ซี นะครับ นี่ผมให้ดูหน้าตา เอส เอ็ม ซี นี่นะครับ หน้าตา เอส เอ็ม ซี ก็จะประมาณนี้ ครับผมก็วิธีการก็คือ เอ่อยก เอส เอ็ม ซี ออกมาเนี่ยจากบอร์ดนะครับ ก็คือตำแหน่งประมาณตรงนี้ ยกเสร็จปุ๊บเราก็มาทำการเอา เอส เอ็ม ซี ตัวใหม่เนี่ยใส่เข้าไปแต่ก่อนที่จะใส่เราต้องทำการ rebond ขาก่อนนะครับผมโดยใช้แผ่นเพจอันนี้ อ่า แล้วก็ใส่ตะกั่วเหลวเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำขาให้มันใหม่ก่อนที่จะวาง จะวางกลับเข้าไปลงเอ่อกลับลงไปในเมนบอร์ดนะครับผม อ่า หลังจากเปลี่ยน เอ เอ็ม ซี เสร็จปุ๊บ ผมก็ทำการแฟลชบอร์ดด้วย อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมาลอง อ่า restart เครื่องให้ดูนะครับ ว่าจะยังช้าแล้วก็เสียงพัดลมเนี่ย ดังตั้งแต่ตอนเปิดเครื่องเลยหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับ ขอบคุณครับคุณนิว ก็คือลองทั้งเปลี่ยนแบตแล้วเปลี่ยน เอส เอส ดี แล้วนะครับ มันก็ยังไม่หาย มันก็ยังคงช้าอยู่นะครับผม ก็เลยไปเล่นที่ตัว เอส เอ็ม ซี แทนโดยการเปลี่ยนนะครับ อ่าเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วไม่ช้าแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องนี้ก็เป็น เอ็ม ดอท ทู ครับ ก็การบูตเครื่องเนี่ยก็ไม่น่าจะช้านะครับผมบูตเข้าได้ปกติแล้วนะครับ ไม่ช้าแล้วก็ไม่มีเสียงพัดลมดังนะครับผม โอเค ขอสรุปงานได้เพียงเท่านี้ครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีเครื่องมีอาการเครื่องช้านะครับ เปลี่ยนแบตไปแล้ว เปลี่ยน เอ็ม ดอท ทู ไปแล้วก็ยังไม่หายนะครับ สามารถนำมาให้ทางร้าน Smile IT Service เข้ามาตรวจเช็ค หรือเสนอก่อนซ่อมก็ได้นะครับผมทางร้าน Smile IT Service นะครับ มีทั้งหมด หก สาขานะครับ มีที่ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าว เดอะมอลล์ บางแค เดอะมอลล์ บางกะปิ Mega Bangna แล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ครับผมประเวศครับสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ